เจ้าสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายน 2568 นะคะ วันนี้เรามาทำบุญที่ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่เหมือนเดิมเนาะ วันนี้เราจะมาฮับไอ้บอมเบย์เนาะ เพราะว่าวันนี้ไอ้บอมเบย์จะลาสิกขาเนาะ เพราะว่าโครงการบวชภาคฤดูร้อนอันจบโครงการในวันนี้เนาะ วันนี้จะมีพิธีการช่วงเมื่อเช้านี้ตักบาตรสามเณร120 รูป รวมถึงพระอาจารย์กับพระพี่เลี้ยงก็130 รูปเนาะ เราซื้อของมาใส่บาตรนะ เป็นพวกนมเนาะ เป็นพวกนม เป็นพวกขนมแห้งทั้งหลายเนาะ แล้วก็ไอ้ช่วงสายๆ นี่จะมีพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาเนาะ มีการ อะหยังก็ทอดผ้าป่าไอ้ซุ้มประตูของธุดงค์เนาะ แล้วก็มีถวายเพลพระ มีถวายรัตนบุปผา แล้วก็ยารักษาโรคต่างๆ นะเจ้า แล้วก็ปี๋นี้บ่ฮู้ว่าไอ้บอมเบย์เปิ้นจะประกวดไอ้สุนทรพจน์ได้ชนะเลิศเหมือนทุกๆ ปี๋ก็บ่ฮู้เนาะ เฮามาลองดูเนาะว่าไอ้บอมเบย์จะรักษาแชมป์ก๋านกล่าวสุนทรพจน์เหมือนปี๋ตี้แล้วก่อเนาะ เฮามาลองดูวันนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงเมื่อเจ๊านี้เฮาจะใส่บาตรเนาะ ตักบาตรพระเณรก่อนตี้เปิ้นจะจบโครงก๋านเนาะ แล้วก็ช่วงสายๆ สัก 2 โมงหรือว่าบ่าย 2 นะเจ้า ก็จะมีพิธีลาสิกขาของไอ้บอมเบย์ แล้วก็ของสามเณรต่างๆ เนาะ วันนี้ผู้ปกครองก็แต่ละคนก็มารับลูกหลานนะเจ้า แล้วก็ลวดมาทำบุญนะเจ้า อันนี้เฮาเตรียมของใส่บาตรเนาะ แกะพวกนมพวกขนมใส่ตะกร้าเพื่อเตรียมใส่บาตรสามเณรก่อนจะลาสิกขาในวันนี้เนาะ
ทุกๆ ปี๋เลย
นี่เฮามากั๋นสามคน
ลูกของท่านใดอยากจะบวชเฮียนต่อนะเจ้า ตางวัดพระธรรมกายเปิ้นก็หลังจากจบ ป.6 แล้วนะเจ้า
วันนี้จะมีพิธีสรงน้ำพระตวยเนาะ เนื่องในวันปี๋ใหม่เมืองหรือวันสงกรานต์เนาะ
บวชต่อตี้วัดพระธรรมกายก็สามารถส่งลูกไปบวชต่อได้เลยนะเจ้า เคยทำความดีไว้ในอดีต เมื่อเฮาได้นึกถึงคุณงามความดีตี้เฮาได้เคยทำไว้ บุญนั้นก็จะส่งผลหื้อเฮาพ้นจากอุปสรรคตังหลายตี้เฮาได้เจอ บ่ว่าในปัจจุบันหรือในอนาคต
จะได้กล่าวสุนทรพจน์ก็บ่ฮู้เนาะปี๋นี้เนาะ
วันนี้นะเจ้าทุกท่านก็จะได้มาฮับสามเณรลูกน้อยของเฮา ซึ่งเป๋นวันสุดท้ายของโครงการอบรมสามเณรลูกแก้วแล้ว ท่านใดอยากจะหื้อลูกหลานของเฮานะเจ้า มาบวชทุกๆ ปี๋ หรือว่าลูกหลานของเฮามีความประสงค์
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สีเลนะ สุคะติง ยันติ สีเลนะ โภคะสัมปะทา สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
สาธุ
เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเม
สวรรค์ ผู้โปรดสัตว์ ขจัดภัยไฟโลกัน ผู้สานสรรค์ศาสตร์องค์พระสัมมา จงขจัดกิเลสไกลไปจากจิต น้อมนิมิตแก้วใสไตรสิกขา พร้อมอาหารธูปเทียนพวงมา
ใส่บาตรตอนเช้าของวันสิ้นสุดโครงการในวันนี้เนาะ คือจะเป๋นสามเณรวันสุดท้ายแล้วเนาะ เดี๋ยวช่วงเมื่อตอนก็จะได้เป๋น
กำลังในพระพุทธศาสนา
เป๋นคนบ้านละ เป๋นละอ่อนละ
ช่วยถ่าย
อันนี้ตอนเป๋นสามเณร
นะคะ ถ่ายอาหารตักบาตร ก็วันนี้นะคะ เป็นวันปิดโครงการสามเณรลูกแก้วนะคะ อีกด้วย ก็จะมีอีกครั้งในค่ายิ่งต่อชีวิตของเรา
สามเณรบอมเบย์ฮะ อ๋อ ปุ้นเหรอ
สร้างความสุขใจ
สามเณรบอมเบย์
ในฐานะผู้ให้แล้ว บุญนี้ยังติดตัวเราไปจนกว่าเราจะเข้าสู่พระนิพพาน
น้องเปิ้นจะใส่บาตร อ้าย
การให้ทานเป็นเรื่องของความชุ่มเย็น ผู้ให้ทานอยู่เสมอ
น้องเปิ้นรอใส่บาตรสามเณร
ที่ผ่องใสเยือกเย็น เป็นที่รักของทุกคน ทานที่ทำจะส่งผลให้เป็นผู้มั่งคั่ง
สังฆัง สรณัง คโต
สังฆัง สรณัง คตา
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ตัง สังฆัง อภิปูชยามิ
ตัง สังฆัง อภิปูชยามิ
ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้
ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้
ซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี
ซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตอนนี้ช่วงพักเที่ยงเจ้า กิ๋นข้าวเนาะ จะมีโรงทาน มีกะ มีโรงทานเป๋นซุ้มๆ เนาะ ก็จะเยอะแยะมากมาย ขนมจีน ผัดไทยต่างๆ เนาะ ทุกคนก็หยิบมาแล้วมานั่งกิ๋นต๋ามซุ้มต่างๆ บริเวณรอบๆ วันนี้มีความสุขปลื้มใจ๋นะเจ้า ความสุขกิ๋นอิ่มได้กิ๋นอิ่มเนาะ แล้วก็ความสุขบุญก็ได้เต็มตี้ อิ่มต๊องตวยเนาะ อันนี้คนก็หยิบมานั่งกิ๋นกั๋นบริเวณรอบๆ เนาะ บรรยากาศทั่วๆ ไปเนาะ คุณ วันนี้ คือรอพิธีสรงน้ำพระนะเจ้า ในช่วงบ่ายโมงกว่าๆ เนาะ นี่สามเณรเริ่มมาในปะรำพิธี
มนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยะ
นี่เฮาก็เข้าแถวสรงน้ำ สรงน้ำพระนะเจ้า เข้าแถวเป็นสิริมงคลเนาะ อันเปิ้นเรียกว่าสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุเนาะ เป๋นเดือนของวันสงกรานต์เนาะ ปี๋นึ่งเปิ้นจะออกมาสรงหนึ่งครั้งนะคะ หาดูได้บ่ได้ง่ายๆ นะคะ เนี่ยเฮาก็เรียงเข้าแถวเนาะ เพื่อตี้จะสรงน้ำรูปหลวงปู่ แล้วก็รูปคุณยายอาจ๋ารย์เนาะ แล้วก็อันนี้เป๋นพระบรมสารีริกธาตุเนาะ อันนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการเกี่ยวกับเอาน้ำขมิ้นส้มป่อยเนาะ เปิ้นก็จะวางไว้เป๋นขันขัน หื้อเฮาหยิบได้เลย มีเป๋นของหอมเนาะ เป๋นน้ำหอมไทย เด็กๆ ก็เอากั๋น หยิบคนละหนึ่งอัน หนึ่งขันเนาะ แล้วก็เอาเดินมาสรงน้ำพระพุทธเจ้าเนาะ ด้านบนนี้ เจ้า อันนี้คือ นี่เฮาหยิบมาเนาะ เปิ้นฮ้องว่าน้ำขมิ้นส้มป่อย แล้วก็น้ำอบน้ำหอมน้ำไทยนะเจ้า มีเจ้าหน้าที่ให้บริการ คนเข้าแถวต่อกั๋นเต็มเลย เฮาก็เข้าแถวเหมือนกั๋นเนาะ เฮาก็มาสรงน้ำเหมือนกั๋น เสร็จเรียบร้อย เฮาก็สรงน้ำองค์พระธรรมกายนะเจ้า องค์พระธรรมกายองค์ใหญ่เนาะ เพื่อเป๋นสิริมงคลเนาะ ขึ้นไปสรงน้ำ สรงน้ำบริเวณตักของเปิ้นเนาะ บริเวณองค์พระลุ่มข้างล่างของเปิ้น
เทหมดเลย
อ๋อ เทหมดเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อย เฮาก็มาต่อแถวนี้เนาะ อันนี้แถวยาวเลย แล้วก็เทหมดเรียบร้อยหนึ่งขันเนาะ แล้วก็มาต่อเอาให้นี่แหมขันเนาะ เวียน อันนี้ก็แหมขันนึ่ง เพื่อตี้จะสรงพระบรมสารีริกธาตุเนาะ กับอันรูปหลวงปู่กับคุณยายอาจ๋ารย์เนาะ วันนี้คนเยอะมาก วันนี้มีความสุขนะเจ้า ได้ทำบุญหลายหลายอย่างเนาะ ทั้งสรงน้ำ ทั้งปฏิบัติธรรม แล้วก็แวะรับพิธีลาสิกขาของไอ้บำบีตวย วันนี้วันสิ้นสุดโครงการวันตี้ 20 เนาะ หลังจากบวชเรียนมา 20 วัน อ๋อ วันนี้คนเยอะขนาดเลย ไอ้รูปหล่อคุณยายอาจ๋ารย์นะเจ้า เฮาจะเทบริเวณหน้าตักของเปิ้นเนาะ อันนี้รูปหล่อของคุณหลวง เรียบร้อยละ เฮาเทเรียบร้อยละ มีคนรอคิวเยอะแยะมากมาย เต็มเลย คิวยาวๆ เจ้า อันนี้คือบริเวณ
คุยกับพระอาจารย์ปรึกษาพระอาจารย์ที่ไซต์อบรมกล้าตะวัน
รอบๆเนาะบรรยากาศ <laughs> เหมือนงานสันเล้าเจ้ามีความสุขเนาะ
ได้เลยนะครับไซต์อบรมธรรมทายาท
ชีวิตมีแต่ความรุ่งเรืองความเจริญ
ศาลากล้าตะวันนะครับ
สุขทั้งกายสุขทั้งใจเนาะ ได้ทำบุญ
อนุโมทนาบุญนะครับเก้าอี้ซ้อนๆวาง
ทุกๆบุญเฮาบ่ยอมตกบุญเนาะ
ไว้แนว
เก็บ
ข้างๆก่อนนะครับ
ทุกบุญ ทุกๆบุญสำคัญหมดเจ้าวันนี้เป็นบุญใหญ่ทั้งหมดตั้งแต่ตอนเช้ายันตอนเย็นเลยนะเจ้านี่คือน้ำขมิ้นส้มป่อยที่เปิ้นเอามาปูจานะเจ้าเฮาสามารถเอาไป
ที่ธุดงค์นะครับ ได้มารวมกันในสำนักงานเพื่อทำพิธีรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่
ประพรมหรือว่าเอาไปเป็น
รุ่นบุกเบิกสร้างธุดงคสถานล้านนา
สิริมงคลที่บ้านได้ไปประพรมหรือว่าเอาไป
ในตอนนี้นะครับขอเชิญส่วนใครอยากจะได้น้ำมนต์ก็มาร่วมบุญได้ตามจิตศรัทธาเลยนะครับอนุโมทนาบุญนะครับ
สละสลุงในบริเวณบ้านของเราได้นะเจ้า ไอ้ ปูจาได้ตามจิตศรัทธาเนาะ
อย่าลืมนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้าเราจะมีปฏิบัติธรรมธุดงค์แก้ว
เจ้าหน้าที่เปิ้นเอามาจากองค์พระที่เราได้ สงแล้วก็เปิ้นก็เท ใส่เป็นขวดๆเนาะ
ใครจะเอาลูกของเรามาปฏิบัติธรรม
เอามาให้เราไปบูชาที่บ้านเนาะ
ก็
อันนี้คือรอพิธีลาสิกขานะเจ้าอันนี้เรามาที่ไซต์อาคารกาตะวันเนาะ
สงสัยหลวงแม่น่าให้อยู่บ้านแล้วลูก
กำลัง จะจัดพิธีลาสิกขาในวันนี้แล้วก็เราผู้ปกครองก็มานั่งรอเนาะนั่งรอ
พ่อแม่จะได้อยู่บ้านแล้ว ผมแม่ก็กลับบ้านแล้วอยู่
เพื่อที่จะลาสิกขาเสร็จเรียบร้อยจะรับลูกกลับบ้านเนาะบ้านไผ่บ้านมัน <laughs> หลังจากอบรมมา 20 วันเนาะวันที่ 1 เมษายนถึงวันที่ 20 เมษายนวันนี้ จบโครงการพอดี 20 วันนี้อาจจะมีอะไรอย่างเปลี่ยนแปลงอีกเยอะแยะมากมายนะเจ้า นี่ เด็กๆก็รับชุดขาวจากผู้ปกครองไปเนาะ เอาไว้ข้างไข่ข้างมัน <laughs>
ถามิ ทิหีติ มังคาเลถะ กะผม ขอลาสิกขา จงจำกระผมไว้ว่า เป็นคฤหัสถ์ณ บัดนี้ ทุติยัมปิ สิกขัง ปัญจขามิ ทิหีติ มังคาเลถะ แม้ครั้งที่สอง กะผม ขอลาสิกขา จงจำกับผมไว้ว่า เป็นคฤหัสถ์ณ บัดนี้ ตติยัมปิ
อัน
ดึงยัง
นี้คือพิธีลาสิกขานะเจ้าของสามเณรนะเจ้าอันนี้สามเณรเข้าแถวแล้วก็ให้พระอาจารย์ดึงแล้วก็สวพัดออกเนาะแล้วก็แต่ละคนก็
อะไรนะ แล้ววนไปข้างหลังครับเปลี่ยนชุดได้เลยลูกเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว
เอา
ให้
ชุดขาวไปเปลี่ยน
นำจีวร สบงอังคา ประคตผ้าอกมาแยกนะครับตามผังนะลูกนะ
อันนี้คือ การลาสิกขาเนาะมันต้องมีพิธีกรรมทุกๆอย่างเนาะบ่ว่าจะบวชหรือว่าลาสิกขาเนาะ
พระอาจารย์จะได้รับบุญง่ายหน่อยเวลาเคลียร์อุปกรณ์ของเรา
ทุกพิธีการนี่ล้วนเป็นขั้นตอนและเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นะเจ้าไม่ใช่ของเล่นๆเนาะที่เราจะมาอย่างนี้ได้เนาะ
นะครับ
ทุกขั้นตอนมีพิธีการที่แบบละเอียดอ่อนเนาะ ทุกองค์ที่ได้ลาสิกขาก็พระอาจารย์ก็จะดึงผ้ากาสาวพัสตร์ออก แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเปลี่ยน เอาชุดขาวไปเปลี่ยนได้ ก็จะเป๋นฆราวาสเหมือนเดิมเนาะ เป๋นเด็กน้อยซนเหมือนเดิม ปี๋หน้า
A กับ B
อาจจะมาบวชใหม่กั๋นแหมครั้งนึ่ง
C กับ D เปลี่ยนชุดเลยลูก
ดีใจ๋จะได้กลับบ้านกั๋นเด็กๆ
B กับ E ลูกครับ เดินมา
เปลี่ยนจากสีเหลืองเป๋นสีขาวแล้วนะเจ้า อันนี้ <laughs> เปลี่ยนผ้ากาสาวพัสตร์เป๋นชุดขาวเนาะ เดี๋ยวจะต้องอาราธนาศีลห้าเนาะ กลับไปเป๋นฆราวาส อันนี้มารวมกั๋นก่อน เปลี่ยนผ้า กว่าจะเปลี่ยนเสร็จ โอ้โห วุ่นวายหน่อย
ขอศีลห้านะครับ กล่าวตามบอมเบย์นะครับ ถ้าใครไม่กล่าว ศีลมันจะติดตัวเราไปนะครับ แม้ว่าจะกล่าวลาสิกขาแล้วก็ตามนะ กล่าวตามบอมเบย์ ขอศีลห้าพระอาจารย์นะครับ บอมเบย์นำกล่าวก่อนแล้วค่อยขอ
ตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ตั้งใจกล่าวคำ มะยัง ภันเต มะยัง ภันเต วิสุง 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 รักขณัตถายะ รักขณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ติสะระเณนะ สหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ปัญจะสีลานิ ยาจา
ม มิ
ผู้ปกครองมาร่วมผูกข้อไม้ข้อมือต๋ามวิธีล้านนาเนาะ
ถามพี่ศรีนะ พิมพ์ประไพมาไหมเนี่ย ปันปันนั่งเหงาอยู่เนี่ย
เฮาก็จะได้เส้นด้ายสายสิญจน์จะอี้เนาะ แล้วก็เอามัดมือหื้อกับ
ผู้ประสานงานกับพี่ศรีหน่อย ถามว่าปันปัน พิมพ์ประไพมาไหม
เปิ้นฮ้องว่า
พี่ซาร่าก็ได้กับ
รับขวัญเนาะ รับขวัญกลับ
ชัยเลศอะ ชัยเลศกับ
รับขวัญกลับสู่เหย้าเนาะ กลับสู่เหย้า กลับสู่ครอบครัว
น้องหน่อยก็ได้
อันนี้ไอ้บอมเบย์
ให้เวลาหนึ่งเพลงนะครับ ขอบคุณโอกาสครับ
คือก๋านมัดมือเนาะ มัดมือเพื่อเรียกขวัญกลับสู่ครอบครัวเนาะ ของแต่ละคนก็จะมีป้อแม่ ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยเนาะ มารับขวัญ อันนี้เฮาก็เหมือนกั๋นเนาะ เฮาก็มาหาไอ้บอมเบย์ แล้วก็มัดมือ แล้วก็อวยพร อันนี้คุณยายนะเจ้า
Do you love me? Do you love me? What do you know? I got a feeling.